แฟนๆละครสิเน่หาส่าหรีที่ตั้งตารอคอยฉากสุดฟินระหว่างเจ้าชายกิริตและมิสนวลเนื้อแก้ว คืนนี้เตรียมหมอนเอาไว้จิกกระจุยหลายๆใบได้เลยค่ะ เพราะจะมีฉากที่มิสนวลเนื้อแก้วโดนมอมเหล้าจนทำให้เผลอพูดความในใจพร้อมๆกับจูบเจ้าชายกิริตซึ่งการถ่ายทำฉากนี้เนี่ยมิสใบเฟิร์นพิมพ์ชนกสบายใจหายห่วงที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าเป็นการทำงานกับฌอห์ณ จินดาโชตินั่นเองละค่ะ
ก็เตรียมตัวในการอ่านบททำการบ้านค่ะ แล้วก็ที่เหลือก็มาหวังพึ่งพี่ฌอห์ณอย่างเดียวเลยค่ะ คิดว่าพี่ฌอห์ณคงแบบ lead เราไปได้อยู่แล้วสบายมาก
ก็ตามนั้นแหละครับ ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ
เชื่อว่าซีนนี้จะเป็นซีนสำคัญมากๆ เพราะว่าทางเรื่องคู่นี้จะแทบไม่เคยเปิดเผยความรู้สึกขนาดนี้มาก่อน เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้ค่ะ ซีนนี้ปังมาก
และก็ต้องขอปรบมือรัวๆให้กับสปิริตของหนุ่มฌอห์ณด้วยนะคะ ที่ในฉากจะต้องให้มิสนวลเนื้อแก้วขี่หลังตั้งแต่ตอนซ้อม ทั้งๆที่มีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าค่ะ
ใช่ใช่ใช่ต้องอุ้มน้อง
แล้วพี่ฌอห์ณเข่าไม่ดีค่ะทุกคน
ต้อง ใช่ครับขาขวานี่ทั้งฉีกทั้งไปหมดแล้วแต่ไม่เป็นไรครับผมซ้อมมาแล้วผมว่าน่าจะได้
ฉีกอีกทีก็ได้เนอะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ครับ
หนักเกินไปแล้วเกินจะแบกมันไว้จนเต็มบ่า
ผมว่าก็อย่างที่น้องบอกเป็นซีนที่หนึ่งซีนที่น่ารักมากๆแล้วก็เป็นซีนที่ได้เห็นอีกมุมหนึ่งของมิสนวลแก้วด้วยผมก็อยากให้ดูกันนะครับฝากด้วยแล้วกันครับ
เธอรักฉันหรือเปล่า
โอ้ยในที่สุดก็จะได้เห็นฉากหวานและก็รู้ใจที่แท้จริงของเจ้าชายกับมิสนวลเนื้อแก้วทั้งทีเนี่ยแบบนี้ใครเขาพลาดกันใช่ไหมล่ะคะเพราะฉะนั้นคืนนี้เปิดจอรดูสิเน่หาส่าหรีกันได้เลยค่ะ 20:20 น.ทางช่องวัน31
รักฉันหรือเปล่า หรือฉันคิดไปเองข้างเดียว